ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube New Smartphone Update Auto วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังรอคอย นั่นก็คือ Nokia X สามสิบ Pro Max สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีกล้องและประสิทธิภาพการทำงานโนเกียพยายามที่จะกลับมาอยู่ในจุดสูงสุดของตลาดสมาร์ทโฟน และรุ่นนี้ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดที่น่าสนใจอย่างมาก เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงโทรศัพท์ธรรมดา แต่ยังรวมไปถึงความล้ำสมัยในทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอการประมวลผลหรือระบบการถ่ายภาพที่เหนือความคาดหมาย Nokia X สามสิบ Pro Max มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ความละเอียดสูงที่ให้สีสันคมชัดและสมจริง รองรับอัตรา refresh rate ที่สูงทำให้การเลื่อนหน้าจอการเล่นเกม หรือแม้แต่การชมวิดีโอก็ราบรื่นไม่มีสะดุด ขอบจอบางเฉียบให้ความรู้สึกเต็มตา ดีไซน์ตัวเครื่องถูกออกแบบให้พรีเมียมและทันสมัย บอดี้บางน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานวัสดุที่ใช้ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตามแนวทางใหม่ที่โนเกียพยายามสื่อสารกับผู้ใช้ทั่วโลก ในด้านกล้อง Nokia X สามสิบ Pro Max ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะจัดเต็มมาด้วยกล้องหลักความละเอียดสูงที่สามารถเก็บรายละเอียดได้อย่างชัดเจนแม้ในที่แสงน้อย มาพร้อมกับเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ช่วยปรับแต่งภาพอัตโนมัติให้สวยงามยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีโหมดกลางคืนที่พัฒนาใหม่ สามารถถ่ายภาพในสภาพแวดล้อมที่มีแสงจำกัดได้อย่างน่าประทับใจ กล้องมุมกว้างและกล้องซูมยังช่วยให้ผู้ใช้สร้างสรรค์ภาพถ่ายได้หลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทิวทัศน์ภาพบุคคลหรือการถ่ายมาโครที่คมชัดทุกรายละเอียด ด้านกล้องหน้า Nokia X สามสิบ Pro Max มีความละเอียดสูงเหมาะกับการถ่ายเซลฟี่หรือวิดีโอคอล ให้ภาพคมชัดเป็นธรรมชาติมีฟีเจอร์การปรับแสงและโทนสีอัตโนมัติ ทำให้ทุกการถ่ายภาพออกมาสวยแบบไม่ต้องแต่งเยอะ ในส่วนของประสิทธิภาพการทำงาน Nokia X สามสิบ Pro Max มาพร้อมชิปเซ็ตตัวแรงรุ่นใหม่ที่รองรับการใช้งานได้อย่างลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมที่มีกราฟิกหนัก การทำงานหลายแอปพร้อมกันหรือการสตรีมมิ่งวิดีโอระดับ สี่ เค ก็ไม่มีปัญหาแรมขนาดใหญ่และความจุภายในที่รองรับไฟล์จำนวนมากช่วยให้ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่เก็บข้อมูล ระบบปฏิบัติการ Android รุ่นล่าสุดที่มากับเครื่องยังคงความเป็น Pure Android แบบที่โนเกียขึ้นชื่อทำให้การใช้งานราบรื่นไม่มีโฆษณาแฝงการอัปเดตความปลอดภัยก็ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องจากทางบริษัท เพื่อให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ปลอดภัยและทันสมัยอยู่เสมอ แบตเตอรี่ของ Nokia X สามสิบ Pro Max มีความจุสูงรองรับการใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน แม้จะใช้หนักทั้งเล่นเกมถ่ายรูปหรือใช้งานโซเชียลมีเดีย นอกจากนี้ยังรองรับระบบชาร์จเร็วและชาร์จไร้สายที่ทันสมัย ลดเวลาในการรอคอยและเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานจริง ด้านการเชื่อมต่อ Nokia X สามสิบ Pro Max รองรับ ห้าจี ทำให้การดาวน์โหลดหรืออัปโหลดไฟล์ขนาดใหญ่เป็นไปอย่างรวดเร็ว รวมถึงยังเหมาะกับการสตรีมมิ่งและการเล่นเกมออนไลน์ที่ต้องการความเสถียรสูง อีกทั้งยังมี Wi-Fi รุ่นล่าสุดและ Bluetooth ที่รองรับอุปกรณ์หลากหลายไม่ว่าจะเป็นหูฟังไร้สายสมาร์ทวอชหรืออุปกรณ์ ไอ โอ ที อื่น ๆ Nokia X สามสิบ Pro Max ยังเน้นเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้งานด้วยระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอและระบบสแกนใบหน้าที่แม่นยำและรวดเร็ว เก็บข้อมูลส่วนตัวได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งยังมีโหมดส่วนตัวที่ช่วยปกป้องข้อมูลสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือโนเกียพยายามนำเสนอสัญลักษณ์ของความยั่งยืนในรุ่นนี้ โดยใช้วัสดุรีไซเคิลในกระบวนการผลิต และบรรจุภัณฑ์ที่ลดการใช้พลาสติก นี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมที่มากกว่าการเป็นเพียงบริษัทสมาร์ทโฟนทั่วไป เมื่อพูดถึงประสบการณ์ใช้งานจริง Nokia X สามสิบ Pro Max ไม่ได้เป็นเพียงโทรศัพท์ที่มีสเปคแรง แต่ยังตอบโจทย์ในด้านความรู้สึกของผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นสัมผัสในการถือความคมชัดของหน้าจอ หรือเสียงที่ได้จากลำโพงสเตอริโอคุณภาพสูง ทุกองค์ประกอบช่วยสร้างประสบการณ์การใช้งานที่สมบูรณ์แบบ ผู้ใช้ที่ชื่นชอบการถ่ายวิดีโอก็จะประทับใจกับระบบกันสั่นที่โนเกียพัฒนาใหม่ทำให้การถ่ายวิดีโอราบรื่นและคมชัดแม้จะเคลื่อนไหวตลอดเวลา รองรับการบันทึกวิดีโอความละเอียดสูง เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานส่วนตัวและการสร้างคอนเทนต์ลงโซเชียล Nokia X สามสิบ Pro Max จึงกลายเป็นสมาร์ทโฟนที่หลายคนจับตามอง เพราะรวมเอาทั้งความสวยงามประสิทธิภาพและความยั่งยืนมาไว้ในเครื่องเดียว มันไม่ใช่แค่การกลับมาของโนเกียเท่านั้น แต่ยังเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่านวัตกรรมและความรับผิดชอบต่อสังคมสามารถเดินไปพร้อมกันได้ สำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องทางด้านการทำงาน ความบันเทิงและความหรูหรา Nokia X สามสิบ Pro Max ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงสมาร์ทโฟนธรรมดา แต่เป็นคู่หูที่จะอยู่กับคุณในทุกกิจกรรมของชีวิตประจำวัน นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Nokia X สามสิบ Pro Max สมาร์ทโฟนที่แสดงให้เห็นถึงพลังของแบรนด์ระดับตำนานที่ยังคงพัฒนาไม่หยุดนิ่ง และพร้อมที่จะตอบโจทย์ผู้ใช้งานในยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง